สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าตัว Marshall emberton เนาะนะครับ อาการชาร์จแบต แล้วไว้แล้วเปิดไม่ติดแล้วก็ชาร์จไม่เข้าไม่ตอบสนอง ตัวนี้เอ่อตัวนี้เสียที่ตูดชาร์จนะครับ ตูดชาร์จเสียนะครับ เปลี่ยนตูดชาร์จปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ นะฮะเนาะก็เดี๋ยวผมยืมลองที่ผมชาร์จให้แบตให้จนเต็มนะจากที่แบตไม่มีเลยนะชาร์จให้จนเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลืมลืมลองให้นะครับ เพราะว่าปกติผมคิดคือผมสันนิษฐานนะ คือว่าถ้าสมมุติแบบ ไอ้พวกนี้ถ้ามันยังติดอยู่เนี่ย บางทีเราเสียบมันก็มันจะชาร์จเหมือนหลวมๆมันเนาะถ้าเราโยกถูกจังหวะมันก็จะขึ้นให้เราเห็นเนาะแต่ถ้าเกิดแบบมันดับไปแล้วแล้วเราไปโยกไม่ตรงจังหวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้านะครับ แต่นี้เราเปลี่ยนตูดชาร์จให้ใหม่ละนะครับ กระแสโอเคนะครับ นะครับ แล้วก็ เสียบปุ๊บเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องโยก นะครับทำไงก็โยกไงก็ไม่หลุดนะฮะ โอเคแล้วนะครับ กลับด้าน โอเคนะครับผมนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมยืมลองวันหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ